ที่ไหนจะหนัก
ส่วนของไทยเรา
มากนะคะอาจารย์
เราจะเห็น
ขยับเวลามาอีกนิดหนึ่ง
พี่ดาริน เชื่อไหมครับ
โอ้โห
ว่าโอกาสที่เกิดขึ้นตอนแรกคุยไว้สองร้อยนะ
สองร้อย ห้าสิบกว่า
คุณดารินเราพร้อมกันขนาดไหน
โอ้โห
สำหรับการที่จะเตรียมพร้อมฝนสองร้อยกว่าพี่ดารินฝนที่จะเกิดขึ้น ฝนในระดับนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นได้นะครับผมหนึ่งนะครับ ถ้าบนที่เขาสูงเราจะเกิดแลนด์สไลด์นะ
อืม ดินถล่ม
น้ำป่าไหลหลากตามมานะ
ค่ะ
หลังจากนั้น
ดังนั้นอันนี้หมายถึงตัวตัวเมืองเชียงรายใช่ไหมคะที่แนวโน้มหนักมากที่จะมีฝน
ชุมชน อันนี้โซนพานพานเชียงรายอย่างเงี้ยครับ
เยอะมาก พานเชียงรายนะคะ
ในตัวเชียงรายก็สองร้อยกว่านะเราเห็นเนี่ยฝนยี่สิบ้สี่ชั่วโมงอ่ะพี่ดาริน
โอ มีความเสี่ยงจะถล่มเหมือนครั้งปีที่แล้วไหมคะอาจารย์ที่หนักหนาสาหัสกัน มากเลยสำหรับน้ำกก
รอบก่อน ผมต้องบอกก่อนว่าตัวยางิเนี่ยเขาเคลื่อนที่อยู่ด้านบนนะเขาผ่านต้นน้ำนะในตัวเชียงรายไม่ได้ตกหนักนะครับ
อืม อืมอาจจะลักษณะแตกต่างนะ
แต่อัน แต่อันเนี้ยคือตกในตัวเชียงรายแล้วก็ขึ้นกลับไปต้นน้ำของลำน้ำกกนะครับโซนเนี้ยพี่ดารินเห็นไหม
เติมอีกเติมอีกด้วยนะ
เออ
ก็คือ
แล้วคือเขาขยับขึ้นไปต้นน้ำกกนะ
ประมาณ ช่วงประมาณวันไหนคะอาจารย์วันอังคารวันพุธใช่ไหมคะ
เออ พฤหัสครับ
อ๋อวันพฤหัสคือพุธพฤหัสนี่คือวันดีเด